สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาเข้าหัว Amp Net Connect นะครับหัวแบบ Connector Modular ของ Amp นะครับเป็นหัวตัวเมียนะครับซึ่งเขามีอุปกรณ์เข้าหัวเฉพาะของเขานะครับ ถ้าเราใช้ตัวนี้ก็คือว่าจะเข้าหัวได้เนียนและก็เป็นมาตรฐานนะครับ ซึ่งแน่นอนอุปกรณ์เขามาทำมาเฉพาะของเขาอยู่แล้วนะครับ มันแกะยังไงนะครับมันมาแบบนี้นะครับดึงออกจากซองก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะ วิธีการเอาออกนะครับจะเอาสล็อตตัวนี้ออก ปลดสลักนี่นะครับเขาจะมีสลักอยู่ ดึงขึ้นนะครับแล้วก็ยกสลักขึ้นแบบนี้ปล่อยนี่ครับมันก็จะแยกเป็น2ชิ้นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นหัว นี่นะครับหัวแอมนะครับหัวตัวเมียแอม modular ที่เข้ากับแจ็คตัวนี้เขาก็จะบอกวิธีอยู่นะครับว่าใส่เข้าไปยังไงแบบ A แบบ B แล้วก็ วิธีหนีบทำยังไงนะครับที่ถุงหัวเขาก็จะมีบอกนะครับ ทีนี้ แจ็คตัวนี้นะครับเราก็แกะออกมานะครับ จากถุง กรรไกรไม่คมเลย นี่นะครับ ตัวแจ็คตัวนี้ ของ commscope นะครับหรือ amp นั่นแหละครับ ตัวนี้เป็น AM 3501นะครับโอเค ออกมาก็มีอยู่2ชิ้นแค่นี้นะครับอันนี้เป็นซ็อกเก็ตปิดด้านหลังนะครับแล้วก็อันนี้คือตัวแจ็คตัวเมียนะครับของแลนนะครับ เขาก็จะบอกสีชัดเจนนะฮะว่า A B เป็นตัวไหนนะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับว่าเราจะเข้าแบบไหนนะฮะ โอเคโดยปกติเราจะเข้าแบบ B นะครับก็คือ ข้างในนะครับคู่ในนะครับขาวฟ้าฟ้าขาวเขียวเขียวขาวส้มส้มขาวน้ำตาลน้ำตาลนะครับคู่ในแบบนี้ ก่อนอื่น เราก็ต้องปอกสายก่อนนะครับสาย cat6 ก็ได้ cat5 ก็ได้นะครับ ครับได้สายมาแบบนี้นะครับ ก็ ตัวคีมเขาจะมีที่ปอกอยู่แล้วนะครับก็คือสอดเข้าไปในรูนี้ ระยะก็ประมาณ 40-50 มิลนะครับ สอดเข้าไปเลย วิธีการ มันจะมีแบบนี้นะครับเนี่ย ไอตัวสลักนี่แหละครับ ให้เราดึงออกแล้วก็สอดสายเข้าไป ถ้าเราจะเอาประมาณนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้ หมุนเลย แล้วปลดออก เรียบร้อย ได้มาแบบนี้ จากนั้นก็เมื่อกี้นะครับ สีจริงๆหลังตัวนี้เขาก็จะบอกเหมือนกัน ตัวนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าสีอะไรเป็น A เป็น B นะครับ อย่างตรงนี้ B คือขาวน้ำตาลแล้วก็คู่ขาวส้มนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน B คือ ขาวฟ้าฟ้าแล้วก็ขาวเขียวเขียว เหมือนกัน ทำไม่ยากครับ วิธีการ ก่อนจะสอดตรงนี้ให้สอดตัวด้านหลังนะครับ บูทด้านหลังเข้าไปก่อน อันนี้เนื่องจากมันเป็น cat 6 นะครับ หัวเป็น cat 5 นะครับ มันจะยากนิดนึง ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สอดเข้าไปเท่าที่ทำได้ แบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว แบบนี้นะฮะ จากนั้นให้เรานำคู่ ตัวนี้ขาวส้มกับขาวน้ำตาลอยู่ด้วยกัน แล้วก็ขาวน้ำเงินกับขาวเขียว ขาวฟ้ากับขาวเขียวอยู่ด้วยกัน ฟับอย่างนี้ อย่างนี้เลยนะฮะ เรียบร้อยหนึ่งคู่ ฝั่งนี้ด้วย นี่นะครับ เรียบร้อย จากนั้นเราก็เช็คดูฝั่งเดียวก็พอครับ ดูสีน้ำเงินก็พอ สีน้ำเงินอยู่ฝั่งไหนเอาเข้าฝั่งนั้นนะครับ ก็เข้าแบบนี้ ปึ๊บ สีน้ำเงิน กดเข้าไปตรงๆเลยนะครับ แบบนี้เลย ตรงนี้ กดเข้าไปแบบนี้ แล้วย้ำด้วยครีมอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ที่ให้มา ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย ลักษณะนี้ เราก็ ดูนะครับ กด 1 2 3 แค่นี้นะครับ เนี่ย ตัดออกหมดละ ถอนคืนออกมานิดนึง ปลดสลัก ออกไป แล้วก็อัดเข้าไป นี่นะครับ ก็อัดตัวนี้ปิดอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยแค่นี้เองนะครับ แค่นี้เราก็จะสามารถเอาเข้าไปกับซ็อกเก็ตต่างๆได้นะครับ ตัวเมีย ประมาณนี้ หลังจากใช้งานเสร็จเก็บยังไงนะครับ เมื่อกี้เราแกะแบบนี้ใช่ไหมฮะ แกะแบบนี้ เก็บพับเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาคีมขึ้นมา อย่างนี้ประกบเข้าไปตรงนี้ ล็อกแบบนี้เลย เรียบร้อย เก็บเข้าซอง